เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวนสวยพร้อมอยู่บรรยากาศดีหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ วิวภูเขาด้วยวิวทุ่งนาโปร่งโล่งสบายเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจครับอยู่อาศัยพักผ่อนตัวบ้านสวยนะครับใช้วัสดุอย่างดีกระเบื้องเงาวับเลยทีเดียว พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเก้าตารางวาพื้นที่เยอะครับทำไร่ทำสวนปลูกผักเลี้ยงสัตว์กันได้สบายๆตัวบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตรมีระเบียงไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวด้วยนะครับ การเดินทางก็สะดวกครับเข้าออกกรุงเทพแค่ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองใกล้แหล่งชุมชนใกล้สถานที่ราชการ สวยๆคุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่จอมบึงราชบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ